สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำ unboxing แกะกล่อง Chanel ชิ้นแรกนะคะ ถุงกระดาษก็จะมาแบบนี้นะคะ มีโบริบบิ้นผูก ตึ้ง โอเค มาแกะกันเลยนะคะ ออนท่านแทนเอออันนี้เป็นไรเนี่ย อืม เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ นุ่มมากเลยนะคะแทนแทน โอเค เปิดดูข้างในกัน ปุ๊บ แล้วก็ข้างในเป็น เป็นช่องใหญ่ๆช่องเดียวนะคะ ของเราเป็น Made in France โอเค แล้วก็มีช่องเล็กๆตรงนี้ด้วย ข้างในจะมีไมโครชิปนะคะ ไม่มีการ์ดโฮโลแล้วนะคะ เป็นรุ่นใหม่ ไมโครชิปจะอยู่เอ่อข้างในข้างในตรงนี้นะคะ ข้างในตรงนี้ไมโครชิปนะคะ เป็นด้านข้าง โอเค